เอาให้ชัด The Flash Makkari Quicksilver ใครคือผู้ยืนหนึ่งในด้านความเร็วกันแน่ มาเริ่มกันเลยครับที่ Quicksilver Speedster ที่เร็วที่สุดในโลกขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับความเร็วนะครับถ้าเราอ้างอิงจากจักรวาลภาพยนตร์ X-Men นะครับเขานะครับใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด มัคความเร็วเหนือเสียงหรือราวๆ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ไมล์ต่อชั่วโมงแต่ก็ยังมีจุดที่น่าเป็นปริศนานะครับผมก็คือใน X-Men เนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ไวกว่าแสงที่ออกจากตาของไซคลอปอีกครับซึ่งจุดนี้น่าคิดได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วความเร็วของเขาอาจไปได้เร็วกว่าแสงอีกก็เป็นได้ครับต่อมาครับ Makkari จากภาพยนตร์ Eternal ครับผมอ้างอิงจากข้อมูล The Untold Tales of Eternal ตัวละครนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยถูกยกให้เป็นตัวละครที่เร็วที่สุดของ Marvel ในปัจจุบันนะครับโดย Makkari นะครับใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามแสน มัคหรือราวๆ สามร้อยหกสิบ ล้านไมล์ต่อชั่วโมงของความเร็วเสียงครับซึ่งจากข้อมูลนะครับก็ยังพบอีกว่าความเร็วของ Makkari เนี่ยนะครับผมยังสามารถวิ่งเพิ่มได้มากขึ้นอีกเรื่อยๆอีกด้วยครับต่อมาครับ The Flash The Fastest Man Alive ครับ Speedster ที่เร็วที่สุดที่ ดี ซี ส่งเข้าประกวดโดยถ้าอ้างอิงจาก Snyderverse หรือเวอร์ชันภาพยนตร์ที่เราดูกันเนี่ยนะครับการที่ The Flash สามารถวิ่งย้อนเวลาได้แน่นอนครับความเร็วของเขาไประดับที่เหนือกว่าแสงอย่างแน่นอนซึ่งความเร็วแสงเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆหกร้อยเจ็ดสิบล้านไมล์ต่อชั่วโมงหรือราวๆเก้าแสนมัคและ Flash นะครับก็ยังสามารถทำความเร็วเพิ่มขึ้นอีกได้เรื่อยๆอีกด้วยครับผมและนี่นะครับก็คือความเร็วของเหล่า Speedster ทุกคนนะครับผมข้อมูลตรงนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกหลายเวอร์ชันนะครับที่ความเร็วของเขาเนี่ยมันโหดกว่านี้ได้อีกครับทุกคนเอาละครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือชอบใครลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง